สวัสดีค่ะ เปิดสัปดาห์มานี่ราคาทองคำร้อนแรงมากเลยนะคะ
ครับผม
โห เปิดตลาดเช้าวันจันทร์ ทองไทยนี่ลงไป หกร้อยห้าสิบ บาทเลย ส่วน Gold Spot ทองตลาดโลกก็เอ่อร่วงลงมาแถวแถว สามพันสองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์
ใช่ครับ ลงแรงทีเดียว
เห็นว่าสาเหตุหลักๆ นี่มาจากข่าวใหญ่เรื่องสหรัฐกับจีนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตลาดนี่ตอบรับข่าวดีไปก่อนเลย เรื่องความคืบหน้าการเจรจาการค้าที่เจนีวา
อ๋อค่ะ
ครับ คือทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าคุยกันแบบเอ่อตรงไปตรงมา ลึกซึ้ง แล้วก็สร้างสรรค์นะครับ
อืมอืมฟังดูดีนะคะ
พอมันมีข่าวแนวนี้ออกมา ความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ย มันก็ลดลงทันทีเลยครับ คนคลายกังวลก็อาจจะหันไปหาสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่า
ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าจริง ๆ รายละเอียดสำคัญสำคัญ อย่างเรื่องลดภาษีนี่ก็ยังไม่ได้ออกมาเลยนี่คะ
ยังเลยครับ
ที่ตอนนี้สหรัฐเก็บจีนโหดมาก ร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จีนก็เก็บสหรัฐคืน ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แต่ตลาดก็แบบคาดหวังไปก่อนแล้วไงครับ
อ๋อค่ะ
แถมยังลือกันคาดกันว่าวันนี้แหละ วันที่ สิบสอง พฤษภา น่าจะมีการออกแถลงการร่วมกันด้วยแองเอ่ออินเดียปากีสถานอะไรพวกนี้ก็ดูเหมือนจะเบาลงด้วยนะครับ
อ๋อ ก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอีก
ประมาณนั้นเลยครับ ปัจจัยพวกนี้แหละที่กดดันให้ทองคำมันเอ่อดูน่าสนใจน้อยลงไปในช่วงสั้น ๆ นี้
ผลกระทบต่อราคานี่ชัดเจนมากเลยนะคะ ราคา Gold Spot เปิดตลาดมาเรียกว่าเปิดแก็บเลย
ครับกระโดดลงมาเลย
คือราคาเปิดมันต่ำกว่าราคาปิดวันศุกร์เยอะมาก จากแถวแถว สามพันสามร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ ลงมาเหลือ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์
หลุด สามพันสามร้อย ดอลลาร์ไปเลยครับ แนวสำคัญด้วย
แล้วทองไทยล่ะคะ
ทองไทยนี่ราคาเปิดสมาคมก็ลงแรงตามคาดเลยครับ หกร้อยห้าสิบ บาท ก่อนจะขยับขึ้นลงนิดหน่อย
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงสายๆในราคาขายออกทองคำแท่งก็อยู่แถวๆ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ซึ่งอันนี้เขาคำนวณจากเงินบาทประมาณ สามสิบสาม บาท ห้า สตางค์ต่อดอลลาร์นะครับ
โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลย แล้วเราควรจะวางกลยุทธ์รับมือกับความผันผวนนี้ยังไงดีคะ
ครับ
จากข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ย ทั้งจากโกเราแล้วก็บริษัทค้าทองใหญ่ ๆ อย่างฮั่วเซงเฮง เล็งหง Shining Gold ยู แอล จี G-Cap Gold เหมือนส่วนใหญ่จะมองคล้าย ๆ กันไหมคะ
ใช่ครับ ภาพรวมส่วนใหญ่เลยก็คือมองว่าตลาดมันยังผันผวน แล้วก็อาจจะเคลื่อนไหวในกรอบกว้างๆหรือ sideways ไปก่อน
สร้างฐานราคาใหม่
ประมาณนั้นครับ กลยุทธ์หลักๆ ที่แนะนำตรงกันเกือบหมดเลยก็คือ รอจังหวะซื้อสะสมตอนราคาอ่อนตัว หรือที่เรียกกันว่า buy on dip นั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ Buy on Dip
แต่แต่จุดที่น่าสนใจคือ แต่ละเจ้าเนี่ยเขาให้แนวรับต่างกันไปนะครับ อันนี้สะท้อนมุมมองความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกัน
อย่างเช่นฮั่วเสงเฮงนี่เขาเน้นทองไทยใช่ไหมคะ
ครับฮั่วเซ็งเฮงจะให้แนวรับสะสมสำหรับคนมองระยะกลางหน่อยเนี่ยไว้ค่อนข้างกว้างเลย คือ สี่หมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท
ค่ะ แต่ถ้าสั้นๆ ก็มีแนวรับแถว ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทให้เหมือนกัน
ใช่ครับ ส่วนแนวต้านก็ ห้าหมื่นหนึ่ง พันห้าร้อย ห้าหมื่นสองพัน บาท
แล้วฝั่ง Gold Spot ล่ะคะ มีความเห็นต่างกันเยอะไหม
เอ่อ Gold Spot เนี่ยมุมมองจะหลากหลายกว่านิดหน่อยครับ อย่างเล่งหงเนี่ยเขาให้แนวรับสำคัญไว้ที่ สามพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์ สามพันสองร้อย ดอลลาร์
ค่ะ
แล้วก็มีอีกแนวที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แต่เขาก็เตือนนะว่าถ้าหลุด สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์เนี่ยอาจจะลงแรงไปหา สามพันสองร้อย ดอลลาร์ได้เลย
อืม ก็ต้องระวังเหมือนกัน
ครับ ส่วน YLG เขามองว่าราคาตอนนี้มันหลุด สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์มาแล้ว แล้วก็เริ่มเข้าเขตที่เรียกว่า oversold
อ๋อ ทางเทคนิค
ใช่ครับ เป็นสัญญาณเทคนิคว่าราคาอาจจะลงเร็วไปนิด อาจจะมีการดีดตัว rebound สั้น ๆ ได้
แต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจ
ใช่ครับ YLG มองว่าถ้าดีดขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์เนี่ย ก็ยังมองว่าน่าจะลงต่อนะ เขาเลยแนะนำว่าถ้ามันดีดแล้วไม่ผ่าน สามพันสามร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ ถึง สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์เนี่ย อาจจะหาจังหวะขาย แล้วก็ stop loss ถ้ามันดันผ่าน สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ขึ้นไปได้
มีมุมมองไหนที่แบบแตกต่างหรือน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
ที่น่าสนใจเป็นพิเศษผมว่าอาจจะเป็น Shining Gold นะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
เขามีมุมมองว่าเอ่อไอเรื่องลดภาษีเนี่ยบางทีอาจจะลดได้มากกว่าที่ตลาดรับรู้ไปแล้วก็ได้นะ อาจจะถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ถ้าจริงนี่คือเยอะมาก
ใช่ครับ ซึ่งถ้าข่าวลดภาษีออกมาดีจริงเนี่ยเขาก็มองว่าราคามันอาจจะย่อตัวลงได้อีก เขาเลยแนะให้รอซื้อแถวๆ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์
ค่ะ
หรือถ้าลงต่ออีกก็รอที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือลึกไปถึง สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันแปดสิบ ดอลลาร์เลย อันนี้จะต่ำกว่าเจ้าอื่นพอสมควร
อ๋อ ค่ะ
ส่วน จี ซี Cap Gold ก็ให้แนวรับแถวๆ สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ลงไปถึง สามพันสองร้อยสิบห้า ดอลลาร์
แสดงว่าถึงแม้ส่วนใหญ่จะแนะนำ buy on dip เหมือนกันหมด แต่ว่าจุดเข้าซื้อเนี่ยก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่พอสมควรเลย
ถูกต้องครับ ต่างกันตามมุมมองความเสี่ยง และการคาดการณ์ข่าวที่จะออกมาจริง
สะท้อนความไม่แน่นอนของสถานการณ์ตอนนี้เลยนะคะ
ๆเออใช่ครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมทุกค่ายทุกโบรกเกอร์เนี่ยเขาถึงย้ำเหมือนกันหมดเลย คือ
เรื่อง stop loss
ใช่ครับ ความสำคัญของการตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เพื่อจำกัดความเสี่ยงอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างคือต้องติดตามข่าวสารใกล้ชิดมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่องแถลงการณ์การค้าสหรัฐจีนวันนี้ และก็ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของสหรัฐที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ด้วย
ตอนนี้ตัวเลขอะไรบ้างคะสัปดาห์นี้
ก็จะมีเอ่อ ซี พี ไอ นะครับ ดัชนีราคาผู้บริโภค ตัววัดเงินเฟ้อนั่นแหละครับ แล้วก็มี พี พี ไอ ดัชนีราคาผู้ผลิต ยอดค้าปลีก แล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภค
โห หลายตัวเลย
ครับ พวกนี้มีผลต่อทิศทางค่าเงินดอลลาร์ แล้วก็ราคาทองคำโดยตรงเลยครับ
สรุปแล้วก็คือตอนนี้ราคาทองคำโดนกดดันจากความหวังเรื่องการเจรจาการค้าสหรัฐจีน กลยุทธ์หลักๆ ที่แนะนำกันก็คือรอซื้อตอนย่อตัว buy on dip
ครับผม
แต่ต้องระมัดระวังมาก ๆ มีวินัยในการลงทุนตั้ง stop loss แล้วก็ต้องเกาะติดข่าวสาร โดยเฉพาะผลการเจรจาที่จะออกมาวันนี้ให้ดีเลย
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่เอ่อน่าคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือในขณะที่ความตึงเครียดเรื่องการค้า หรือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์บางจุด มันดูเหมือนจะผ่อนคลายลงเนี่ย เอ๊ะ นี่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่นักลงทุนมีต่อบทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยระยะยาวไปเลยหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
หรือว่าจริง ๆ แล้วมันยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ซ่อนอยู่ที่ตลาดยังมองข้ามไป อันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามแล้วก็วิเคราะห์กันต่อไปยาว ๆ ครับ
ค่ะ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ